สวัสดีครับ อยู่กับช่องสุดหล่อบ่อดินนะครับผม วันนี้มาอัปเดตเจ้าปลาวาฬนะครับ ทำถึงไหนกันแล้วมาดูกัน โอ้ เชื่อมเสาใส่เสาแล้วนะครับผม ผุเยอะเหมือนกันนะครับเนี่ย เชื่อมใหม่ เสาก็ผุหมดแล้วนะครับผม เหลือสามเมตรหกสิบนะครับ เดี๋ยวเราไปชมฝั่งนู้นกัน อยู่วันนี้เราก็อยู่ที่บ้านหนองตะไก้เหมือนเดิมนะครับผม อยู่ที่โคราชบ้านหนองตะไก้ ดูดิ ผุหมดแล้วนะครับผม รถใช้งาน <laughs> หลายปี อ๋อ พอดูได้นะครับ อันนี้ก็ช่างนะครับผม จะโดนลิขสิทธิ์เพลงไหมครับเนี่ย กว่าจะโดนลิขสิทธิ์นะครับผม นี่ก็เจ้าเดก้ายังไม่ได้ออกจากอู่นะครับผม ไปข้างหลังไม่ได้นะ เพลงดังนะครับผม พื้นก็ยังไม่ได้ทำนะครับผม ตัดกระบะก่อนนะ อันนี้ก็ตัดออกเชื่อมใหม่นะครับผม ฝาข้างก็ผุหมดแล้ว อันนี้รับเหมาคนเดียวเลยใช่ไหมครับช่างนี่ รับเหมาคันนี้คันเดียวคนเดียวเลยเนาะ
ทำคันเดียว
อ๋อทำคันเดียว อ๋อช่างบอกทำคันเดียวนะ
มาโดยเฉพาะ
อ๋อมามาโดยเฉพาะเลย
มาโดยเฉพาะ
นี่
เกี่ยวกับคันอื่น
ไม่เกี่ยวกับคันอื่น <laughs> ช่างบอกไม่เกี่ยวกับคันอื่นนะ มาทำคันนี้โดยเฉพาะนะครับผม
ช่างก็ไม่ว่างมาเฉพาะคัน
ช่างไม่ว่างมาคันเดียวนะ มาเฉพาะคันนี้คันเดียวนะครับ ดูรอยเชื่อม ไม่ได้เคาะขี้เหล็กออกเลยนะครับผม นี่ครับผมรอยเชื่อม เออลายเชื่อมสวยนะครับผม เชื่อมฝีมือนะ เกือบได้ออกวุ่นวายแล้วนะครับผม โดนเพลงไหมเนี่ย โดนลิขสิทธิ์ไหมครับเนี่ย โดนลิขสิทธิ์นี่สวยเลยนะ
ทำเลยสามวันเลย
ไปใกล้ไม่ได้นะครับผม มีแต่เสียงเพลงนะ นี่ตัวรอยเชื่อม ตัดแปะแล้วครับผม ไปฝั่งนู้นไม่ได้นะ เสียงเพลงมันชัดมาก ทำการตัดแปะนะครับผม อยู่นานไม่ได้นะ เสียงเพลงนะครับ ดูเดกาคันนี้ดีกว่า มาดูเดก้าดีกว่านะครับผม ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง ไม่รู้ว่ามาทำอะไรนะครับผมคันนี้ นี่ไฟท้ายเขาสวยดีนะ แข็งมาตรฐาน คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับผม มาอัปเดต เจ้าปลาวาฬ อันนี้ก็เอาบังโคลนมาให้ช่างใส่นะครับผม โอ้ ก็คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับ พามา ตาม เจ้าปลาวาฬนะ ว่าไปถึงไหนแล้ว อยู่นานไม่ได้นะครับผม เพลง ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ บ๊ายบายดีกว่านะครับผม เขาเปิดเพลงนะ ก็คลิปนี้ก็บ๊ายบายครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับผม ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ